ผมว่าปัญหาแรกนะตอนนี้ของระบบการศึกษาไทยก็คือเราใส่ทรัพยากรลงไปมาก แต่ว่าได้ผลลัพธ์ออกมาต่ำนะครับงบกระทรวงศึกษานี่ไม่ได้น้อยนะครับ ที่ใส่เข้าไปเนี่ย เยอะนะครับ แต่ว่าเราเนี่ยแปลงผลลัพธ์ออกมาได้น้อย ถามว่าทำไมถึงแปลงผลลัพธ์ออกมาได้น้อยนะครับ ถ้าใครที่เป็นครูอยู่ นะครับ เป็นบุคลากรที่ในระบบการศึกษาเนี่ยจะรู้ดีว่าครูทำหลายเรื่อง
ใช่
ผมไปมาทุกที่เจอปัญหาแบบเดียวกับทุกที่ครับ ครูแทนที่จะได้ดูแลเด็กในห้องเรียน ต้องมานั่งทำงานเอกสารนะครับ แบบประเมินต่างๆ ครูต้องตรวจรับงานก่อสร้างด้วยนะ
ใช่
เวลาโรงเรียนมีการก่อสร้างอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับต้องเป็นคนเซ็นรับอ่ะ
ใช่
ซึ่งเป็นไปได้ไงครูจะมีความรู้ในวิศวกรรมในการเซ็นรับแบบได้ยังไง มันไม่มีทางเลยครับ ซึ่ง เรื่องพวกนี้มันควรตัดภาระออกจากงานครูให้หมดนะก็เราตั้งแต่ไหนแต่ไรเรามีนโยบายการคืนครูให้กับห้องเรียนอยู่แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็บอกว่าการศึกษาจริงๆเนี่ยที่สำคัญเนี่ยผลงานวิจัยทั่วโลกออกมาแล้วนะครับ ว่าการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดคือลงทุนในตั้งแต่ช่วงเด็กเล็ก ศูนย์ถึงหกปี ถ้าเปรียบเทียบงบประมาณหนึ่งบาทเท่ากันครับ เราบอกว่าเราจะใส่ไปในช่วงไหน ตั้งแต่อนุบาล ตั้งแต่ประถม ตั้งแต่มัธยม หรือว่าอุดมศึกษาเนี่ย การส่งไปใส่เงินหนึ่งบาทลงไปในช่วงศูนย์เอ่อศูนย์ถึงหกขวบเนี่ย เป็นช่วงเวลาที่คุ้มค่าที่สุด เพราะมันจะสร้างระดับการพัฒนาในสมองเขาและอยู่ติดตัวเขาไปตลอด ทั้งชีวิต เพราะฉะนั้นถ้าคิดในภาพของรัฐบาลคิดในภาพของประเทศอะถ้าเราบอกว่าเยาวชนของเราลูกหลานของเราคือทรัพยากรมนุษย์ คือทุนมนุษย์ ที่จะเป็นอนาคตของประเทศเนี่ย การลงทุนของภาครัฐเนี่ยควรจะต้องมาลงทุน ตอนเด็กก่อน ซึ่งมันกลับหัวกลับหาง พอเราไปดูในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอะครับ ผมเชิญชวนทุกท่านลองไปแวะดูตามศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในเทศบาลหรือแม้แต่ในกรุงเทพมหานครเนี่ย ทุกวันนี้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเราต่ำกว่ามาตรฐานทุกที่ นะครับ ขาดการ ลงทุนในเรื่องนี้นะครับ แต่ต้องยอมรับนะว่าเทศบาลที่อยู่นอกกรุงเทพทำได้ดีกว่า ผมไปมาหลาย ๆ ที่เนี่ย โรงเรียนที่อยู่กับเทศบาล ศูนย์เด็กเล็กที่อยู่กับเทศบาลเนี่ยทำได้ดีกว่าที่อยู่กับกทม กทมมันมีปัญหาของมันอีกแบบหนึ่งนะ แต่ถ้าดูภาพรวมทั้งระบบเนี่ยถามว่า เอ๊ะ แล้วเราจะแก้ปัญหาเรื่องการศึกษายังไงอีกหนึ่งอย่างนะ กลับไปลงทุนที่ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะซึ่งถามว่าเกี่ยวกับอะไรล่ะ ก็ย้อนกลับมาอีกเกี่ยวกับกระจายอำนาจ หลาย ๆ คนก็จะพอพูดกระจายอำนาจก็จะรู้สึกห่างตัวแต่จริงมันใกล้ตัวนะครับ เรื่องการศึกษาศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ยควรจะให้ท้องถิ่นเป็นคนดูแล โรงเรียนระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษานะก็ควรจะอยู่กับท้องถิ่นเป็นคนดูแล เฉพาะมหาลัยเนี่ยนะที่ทำงานในเรื่องการวิจัยระดับประเทศอ่ะอยู่กับรัฐบาลส่วนกลางได้ นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะเป็นคำถามคำตอบข้อที่สองถ้าเป็นภาพใหญ่ๆนะฮะอย่างแรกก็คือลดภาระครู อย่างที่สองก็คือลงทุนให้ถูกช่วงวัยนะครับลงทุนกับเด็กเล็กก่อนคุ้มค่ากว่า เรื่องของหลักสูตรนะครับก็ต้องปรับเหมือนกัน แต่ว่าเท่าที่ศึกษาดูเนี่ยจริงๆนะครับ ตอนที่ผมลงไปคุยกับคุณครูเนี่ยเอาว่าไอ้หลักสูตรแกนกลางกรอบปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้เป็นข้อจำกัดขนาดนั้น เอาจริงๆแล้วนะครับถามว่าควรแก้ไหมควรแก้นะแต่ว่าปัญหาที่เป็น top priority มากกว่าเนี่ยสำหรับผมคือสองข้อแรกครับ